ข้าวเหนียวร้อน
กินกับหยังอ้าย
เนื้อย่างติดมัน แจ่วเพี้ยขม
จวดจวด อีสานบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ เขาเอิ้นว่าหยังจ้าเนี่ย เขาเอิ้นว่าหยัง
กรอบตามเข้าไป
โอ้ย กำนันเติบ
แจ่วเปรี้ยว เดี๋ยวต้องแถมขอแจ่วขมมา
กำนันเติบ มันมีแจ่วเปรี้ยวกับแจ่วขมไหมล่ะ
แจ่วเปรี้ยวกับแจ่วขม แจ่วเปรี้ยว แจ่วเปรี้ยวแบบภาคกลางนะ ครับ
เนื้อย่างแบบมีเดียมแร ขอโทษขออภัยคนบ่กินนี่นำเด้อค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าถ้างดเนื้อสัตว์ได้ก็จะปลอดภัยจากการเป็นมะเร็ง มันก็แล้วแต่คนอะนะคะ แล้วแต่ยีน แล้วแต่โชคชะตาบุญพาวาสนาด้วย ถ้าเราทำได้มันก็ดี แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์จะไม่เป็นมะเร็งอะนะคะ มันก็พูดยากอะเนาะ
สิงโตไม่เห็นเป็นเลย
หืม
สิงโตยังไม่เห็นเป็นเลย
<laughs> สิงโตยังไม่เป็นมะเร็ง <laughs> แล้วแต่นะ วิถีชีวิต
ต้องเลือกชิ้นที่มันติดมันนะ
<laughs> อ้วน อ้วนมากนะคะ เนี่ย อ้วน เป็นหมูอ้วนนะคะ ในระยะอันตราย เสี่ยงต่อระบบหัวใจ ไต ไขมัน everything <laughs> ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
มีเหลือแกงอ่อมอีกอย่างหนึ่ง
เหรอ เธอสั่งอะไรบ้าง
แกงอ่อม อยากกินแกงอ่อม
สตรีทฟู้ดแซ่บๆ ด้วยพี่น้อง